วัฒนธรรมต่างกันแต่เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
อืม
นี่คืออันนั้น มีอ้อยมีไรมีเปลียงเต็มมัด แต่องค์พระไม่ก่อน
อืม
สมัยวันนั้นมันมัดระจันหนามแห้งพอแห้งถึงในการนักท่องเที่ยวเดินเล่นมาเดินเล่นกันเนี่ยไปพบ ลอยขานี้ได้ใช่ไหม
อืม
หน่อยได้ นี่กลุ่มสิ้นกับผมแจ้งแล้ว แล้วมาแรกก็ไม่เห็นมา แต่ตันมาอยู่หรือในเล่ แล้วมาอยู่กี่ปีแล้วนั่นสงสัยมาสักจัน
อืม
ไม่ตายแล้ว
ปกองค์นี้นะครับ
พระพุทธรูปนาคปรกนี้ครับ ก็เจอที่ในทะเล วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นพระนาคปรกเป็นพระประจำวันเสาร์ ทีนี้วันนั้นมันเกิดมหัศจรรย์น้ำมันแห้งขอด แล้วก็ นักท่องเที่ยวไปเดินที่ชายหาดนั้นปกติมันจะท่วมตลอด แล้วก็เลยไปเจอองค์พระนี้มา ผู้ที่เจอก็คนขับเรือ
ครับ
ซึ่งเกิดวันเสาร์ด้วย
ครับ
เจอในวันเสาร์ แล้วก็นำมาให้ครูนี้ก็ครูวันเสาร์
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลย
จุดที่เจอนี่ที่ไหนครับ
ที่หน้าถ้ำแก้ว
ครับ
ครับ
คาดว่าพระมาจากไหนครับ
ก็นี่ก็เป็นปริศนาอยู่ครับ ว่าท่านมาอยู่ในทะเล
ได้อย่างไร
ได้อย่างไร และอยู่นานแค่ไหน
อยากให้มีการพิสูจน์ไหมครับ
อยากครับ
ตอนนี้ได้ได้ติดต่อยังไงยังไงยังไงบ้าง
ยังครับผมก็แจ้งไปที่กรมศิลปากร เอ่อที่นคร ครับก็เขาก็บอกว่าจะมาดูก็เห็นก็ยังไม่เห็นมา ครับ
อัญเชิญมาไว้ที่ตรงนี้จุดนี้เป็นวัฒนธรรมสองศาสนานี้ไม่มีปัญหาเลย
ก็ไม่ไม่มีปัญหาครับ
ช่วยเอ่อช่วยเล่าหน่อยครับว่าอยู่กันยังไงครับ
อืมก็ ปกตินะ วันนั้นเนี่ยถ้าคนเล่าแล้วมันเป็นนิทาน วันที่พระขึ้น ปกตินี่แขกอะไรนักท่องเที่ยวเนี่ยมันน้อย แต่พอเวลาพระนี้ขึ้นมาอยู่ที่ ท่าเรือนี้แขกมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็แม้แต่อิสลามนะก็เขาก็ยังมีความเชื่อว่าอ่า มันเป็นของที่เป็นอ่านั่นเป็นน่าจะเป็นมงคลครับผมคิดว่าจะให้
น่าจะเป็นมงคล
ท่านเนี่ยประดิษฐานไว้ที่ท่าเรือนี้ครับจะไม่เอาเป็นส่วนตัวอะไรในในแนวคิดครับ ว่าท่านจะอยู่ได้หรือไม่ครับในดงอิสลาม นั่นก็คือปัญหาครับ